มาตรา 27 เมื่อศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ของลูกหนี้เด็ดขาดแล้ว เจ้าหนี้จะขอรับชำระหนี้ได้ก็แต่โดยปฏิบัติตามวิธี ที่กล่าวไว้ในพระราชบัญญัตินี้ แม้จะเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา หรือเป็นเจ้าหนี้ที่ได้ฟ้องคดีแพ่งไว้แล้ว แต่คดียังอยู่ระหว่างพิจารณาก็ตาม มาตรา 91 เจ้าหนี้จะขอรับชำระหนี้ในคดีล้มละลาย จะเป็นเจ้าหนี้ ผู้เป็นโจทก์หรือไม่ก็ตาม ต้องยื่นคำขอต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ภายในกำหนดเวลา 2 เดือน นับแต่วันโฆษณาคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด แต่ถ้าเจ้าหนี้ อยู่นอกราชอาณาจักร เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะขยายกำหนดเวลา ให้อีกได้ไม่เกิน 2 เดือน มาตรา 94 เจ้าหนี้ไม่มีประกัน อาจขอรับชำระหนี้ได้ ถ้ามูล แห่งหนี้ได้เกิดขึ้นก่อนวันที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ แม้ว่าหนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระหรือมีเงื่อนไขก็ตามเว้นแต่ วงเล็บ 1 หนี้ที่เกิดขึ้นโดยฝ่าฝืน ข้อห้ามตามกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีหรือหนี้ที่จะ ฟ้องร้องให้บังคับคดีไม่ได้ ก็เช่นหนี้ขาดอายุความหนี้เกิดจากการพนันหนี้ เกิดจากการสมยอมวงเล็บ 2หนี้ที่เจ้าหนี้ยอมให้ลูกหนี้กระทำขึ้นเมื่อเจ้าหนี้ได้รู้ถึง การที่ลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวแต่ไม่รวมถึงหนี้ที่เจ้าหนี้ยอมให้กระทำขึ้น เพื่อให้กิจการของลูกหนี้ดำเนินการต่อไปได้ มาตรา 95 เจ้าหนี้มีประกัน ย่อมมีสิทธิ์เหนือทรัพย์สิน อันเป็นหลักประกันซึ่งลูกหนี้ได้ให้ไว้ก่อนถูกพิทักษ์ทรัพย์โดยไม่ต้องขอรับชำระหนี้ แต่ต้องยอมให้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ ทรัพย์ ตรวจดูทรัพย์สินนั้น มาตรา 96 เจ้าหนี้มีประกันอาจขอรับชำระหนี้ได้ภายในเงื่อนไข ดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 เมื่อยินยอมสละทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันเพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทั้งหลาย เมื่อยอมสละทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันเพื่อประโยชน์แก่เจ้าหนี้ทั้งหลายนี้ ขอรับชำระหนี้ได้เต็มจำนวนวงเล็บ 2เนี่ย เมื่อได้บังคับเอาแก่ทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้ว ขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวนหนี้ยังค้างอยู่วงเล็บ 3นี่ข้อเน้นเลย เมื่อได้ขอให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้ว ขอรับชำระหนี้สำหรับ จำนวนหนี้ที่ยังขาดอยู่ ส่วนวงเล็บ4เนี่ยเมื่อตีราคา ทรัพย์สินอันเป็นหลักประกันแล้วขอรับชำระหนี้สำหรับจำนวนหนี้ที่ยังขาดอยู่